สวัสดีด้วยครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ มี บทความนะครับที่ได้อ่านเจอมาอยากจะมาแบ่งปันในอีกมิติหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าเราสุขภาพวันละตอนวันนี้ตอนที่เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ วันเสาร์ สบายๆนะครับ คือผม ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่คนเครียดเยอะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ผู้ประกอบการผู้บริหาร รวมถึงทีมงานพนักงานเนี่ย ทุกทุกคนก็ต้องการประสบความสำเร็จถูกไหมทุกคนต้องการเอาชนะ ความยากจนอุปสรรคทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมันเลยทำให้ชีวิตมันตึงตลอดเวลานะครับ ทีนี้ ปัญหาก็คือเวลาเราพักผ่อนเนี่ย เวลาเราพักผ่อนเนี่ยเรามักจะไม่ได้พักผ่อนจริงๆ จริงๆหมายถึงว่าจากจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สุขภาพวันละตอนผมจะมาพูดเรื่อง การ พักผ่อนอย่างไรให้เราสามารถคูลดาวน์ร่างกายเราได้นะครับแล้วเพื่อ เรากลับไปลุยงานได้ดีกว่าเดิมในประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิมได้นะครับโอเคไหมนะครับอย่างแรกเลยครับคือเวลาเวลาคนมาถามผมนะถามพี่เบสหรือถามน้องเบสหรือถาม เพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ยก็จะบอกว่า ทำไมมันโทรมจังถูกไหมทำไมมันเอ่อทำไมโทรมทำไม ไม่พักผ่อนบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ผมก็นอนนะพี่ผมผมก็พักนะพี่ผมผมก็ผมก็หยุดนะพี่วันนี้ผมไม่ได้ทำงาน แต่ แต่อย่างนี้ครับเอ่อเวลาเราพักเนี่ย เวลาเราพักผ่อนเนี่ย หรือเราเราเราต้องการคูลดาวน์ร่างกายอะครับมันมีเทคนิคอยู่ไม่กี่อย่างอย่างแรกเลยก็คือถ้าคุณต้องการเอ่อให้ร่างกายมันกลับมา refresh เนี่ย คุณคุณเคยไปสวนสาธารณะไหม คุณเคยไป ภาษาภาษาคนทั่วไปชอบเรียกว่านั่งโง่ๆอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะครับความหมายมันก็คือว่า เอ่อปล่อยวางบ้างนะครับปล่อยวางบ้างพักบ้าง เอ่อ ไปนั่งอยู่ริมทะเลบ้างนะครับถ้ามีเวลาเดินทางไปริมทะเลก็ สวนสาธารณะ หรือร้านกาแฟที่มันเงียบๆที่ไม่ใช่สตาร์บัคแน่นอนถูกไหมฮะสตาร์บัคมันอาจจะเป็นร้านกาแฟที่เป็น working ไปหาร้านกาแฟไปหาคาเฟ่ที่นั่งแล้วรู้สึกว่ามันอยู่กับตัวเอง มันผ่อนคลายนะครับ ผมบางคนถามผมว่า เอ๊ะแต่ว่าเราเป็นผู้บริหารถูกไหมครับผู้บริหารเราทำงานหรือเป็นเราเป็นเจ้าของกิจการเพราะว่าลูกค้าส่วนมากใน ยูสมายเนี่ย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากนะฮะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการก็เยอะมากด้วย ผมเลยเข้าใจดีเพราะผมก็เป็นเช่นกันว่า เวลาเราทำงานหนัก พักผ่อนน้อยเนี่ยบางทีเราเรามีวิธีการทำอย่างไรให้การพักผ่อนเรามัน ทรงประสิทธิภาพเนี่ยหรอไหมซึ่งผมค้นพบแล้วก็ แล้วก็ผมผมเจอผู้บริหารหลายท่านในประเทศเมื่อวานเจอคุณหมอฟลุก แห่งโรงพยาบาลยันฮีนะครับเป็นเบอร์สองของโรงพยาบาลยันฮี ก็ ก็พูดเรื่องนี้นะนะครับก็พูดเรื่องนี้ว่า เวลาเวลาเราทำงานอ่ะเราคิดเรื่องงานอ่ะเราคิดเต็มที่พอเราจะต้องไม่คิด พอเราจะต้องไม่คิดอะครับไม่ได้แปลว่าเราทิ้งงาน ไม่ได้แปลว่าเราทิ้งงานเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนบริบทร่างกาย ฟังดีๆนะฮะ เปลี่ยนบริบทร่างกายไปในจุดที่อยู่ที่อื่นอ่ะสมมุติว่าเรานั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือบริษัทเต็มที่เลย นะครับเราอาจจะลุกออกไป นั่ง กินกาแฟ จิบน้ำชาทานอะไรง่ายๆ อยู่ในอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติอยู่ในพื้นที่ที่เราสบายๆหายใจโล่งๆแน่นอนครับผมคงไม่ได้บอกว่าแบบ พอไปยืนตรงนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยไอเดียหรืองานเนี่ยดีกว่าเดิมในขณะที่ร่างกาย refresh ตัวด้วยอันนี้มันมีงานวิจัยรองรับอยู่ส่วนหนึ่งว่า เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราที่เราเข้าสู่ ระบบเขาเรียกว่าภาวะจิตนิ่งนะหรือเขาเรียกสมาธินะครับถ้าใครศึกษาพระพุทธธรรมเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยก็จะต้องรู้ว่ามี เอ่อมีพระ อรหันต์อยู่ท่านหนึ่งที่บรรลุได้ตอนที่ กำลังจะนอนหลับ ก็คือจิตปล่อยวางเนอะไหมครับปรากฏว่าเราบรรลุธรรมเช่นเดียวกันเลยครับ เวลาเราพักผ่อนเนี่ยเราเราเอาตัวเองออก สู่ธรรมชาติ ร่างกายเรา refresh แต่ว่าผลลัพธ์ ในเรื่องชีวิตในเรื่องทุกมิติที่เราคิดดันคิดออกในช่วงนั้นซะงั้น ทั้งๆที่เรานั่งคิดอยู่ทั้งวันคิดไม่ออกทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์คิดไม่ออกเพราะฉะนั้นนะครับ วันเสาร์ วันอาทิตย์ บางทีเราเราไปใช้ชีวิตให้สบายขึ้น นะครับ หยุดคิดเรื่องงาน หยุดคิดเรื่องที่มีปัญหาหยุดคิดเรื่องคนนะดีสุดเลย ถ้าถามผมนะหยุดคิดเรื่องคนดีสุดเลยเวลาเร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 าจะไป recovery ร่างกายหยุดคิดเรื่องคนก่อนดีที่สุดเลยแล้วก็ เอ่อเมื่อร่างกายอะครับมันเข้าสู่โหมด ฟื้นฟู ประสิทธิภาพของสมองจะสูงขึ้นแล้วสิ่งที่คุณอยากได้มันจะมา งงไหมไม่งงใช่ไหมไม่งงใช่ไหมคืออย่างนี้ อย่างที่บอกครับผมผมว่าลูกค้าเราทุกคนหรือว่าเป็นลูกเพจทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ย ย้ำอีกรอบนะฮะส่วนมากเป็นผู้บริหาร คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นข้าราชการระดับสูงหรือคนที่กำลัง อ่า อ่าต้องการอะไรบางอย่างแต่ส่วนมากจะเป็นคนที่ประสบ ความสำเร็จแล้วนะครับ เราเราจะเราจะคิดแต่เรื่องที่เราอยากทำให้สำเร็จอันนี้เป็นเป็นมันเป็นพื้นฐานของทุกคนเลย แล้วพอหลายคนที่ ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เรา หันมาอยากประสบความสำเร็จด้านสุขภาพใช่ไหมฮะหลายคนเป็นอย่างนั้นเช่น คือธุรกิจเนี่ย success หมดแหละโอเค happy มีเงินนะทุกอย่างครอบครัวดีวันนี้เราก็อยากจะประสบความสำเร็จด้านสุขภาพเช่นกันเลยนะฮะ การจะประสบความสำเร็จด้านสุขภาพเนี่ย พี่หมอท็อปพูดไว้เลยว่าคุณต้องไม่ตึง คือคุณจะไม่มีทางสุขภาพดีถ้าคุณ ตึงกับการดูแลสุขภาพ เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเหมือนธุรกิจไหมคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จธุรกิจนะถ้าคุณตึงกับธุรกิจมาก ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จด้านสุขภาพคุณก็ต้องไม่ตึงกับสุขภาพมาก ปล่อยวางบ้างหาทางง่าย แล้วผมก็จะบอกว่าหนึ่งในทางง่ายเนี่ย นะครับ คือผักเม็ดเนี่ยนะครับผักเม็ด คือบางทีเราเราเราซีเรียสกับการคุมคุมอาหารเราซีเรียสกับการ จริงจังกับสุขภาพมา ตลอดเวลาเลยเพราะเราไม่อยากป่วยบางทีเราอยากเอาชนะสุขภาพ ผักเม็ดเนี่ย เม็ดเนี่ยนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ปล่อยวางชีวิตจริงๆนะคือบางทีเรา เราเรารู้สึกว่า ไม่ ไม่อยากหักโหมอ่ะ คุณกินผักเม็ด เสริมโปรไบโอติกเสริมจุลินทรีย์ดีเสริม เอ่อ เซเว่นเบอร์รี่เนาะที่เป็น antioxidant แล้วก็มีวิตามินเนี่ยผมว่ามันเป็นทางง่ายมันมันเป็นทางที่แบบว่าเออวันนี้ไม่อยากตึงมากแต่ก็ก็ก็รักสุขภาพ สามเม็ดหลังอาหาร แล้ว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 ตัวนี้นะฮะร่างกายจะ recovery พอร่างกาย recovery ปุ๊บเรารู้สึกสบายตัวสบายใจสบายกาย ทุกอย่างมันจะกลับมา fresh หมดแล้วมันง่าย มันง่ายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับ สรุปนะครับไลฟ์วันนี้จะบอกว่าเวลาเราพักผ่อนอีกอันหนึ่งที่ที่จะบอกเรื่องพักผ่อนอ่าฝากไป พยายามคือในห้องนอนต้องไม่มีมือถือ คือในห้องนอนต้องไม่มีมือถือนะครับแล้วก็ อุณหภูมิที่นอน คือสิบแปดถึงยี่สิบองศาเย็นเจี๊ยบนะฮะบางบางทีผมผมว่ามันหลายคนบอกเราเคยฟังยี่สิบห้าใช่ไหมฮะแต่หมอหลายท่านบอกแล้วว่าสิบแปดถึงยี่สิบคือร่างกายมันจะเกิด deep sleep คือ คือมันมีงานวิจัยรองรับว่า เวลาเรา deep sleep เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณนอนหลับลึกจริงๆชั่วโมงเดียวก็พอแล้ว จริงๆนะฮะชั่วโมงเดียวคือคือคุณนอนสี่ชั่วโมงอ่ะแต่คุณ deep sleep ได้หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี่คือตื่นมานี่คือคุณเหมือนคุณนอนยาว เพียงแต่ว่า คนคนจะไปยึดติดว่าต้องนอนยาวเพื่อให้มันฟื้นฟูร่างกายไม่ใช่นะถ้านอนยาวแต่ไม่ deep sleep ร่างกายยิ่งพังนะฮะ ร่างกายยิ่งพังนะฮะเพราะว่าคุณคุณคุณเข้าสู่โหมด อีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสเรื่อง deep sleep คือจะทำยังไงให้ deep sleep หนึ่งง่ายครับเช้าโดนแดด เช้าโดนแดด เย็นไม่กินหนักนะครับแล้วก่อนก่อนนอนเนี่ย ไม่เปิดไม่เปิดมือถือคืออย่างนี้คำว่าไม่เปิดมือถือคือ ไม่ไม่ไม่เสพสื่อ เพราะว่ามันทำให้เราอะประมวลผล ก่อนนอนสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทีวีมือถือ อ่านหนังสือคือ best of the best แล้วก็ในห้องนอน อุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบ ไฟสลัวเป็นไฟส้มนะครับแล้วก็พักผ่อนถ้าคุณทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวร่างกายก็จะ recovery สบายๆเชกเช่นเดียวกันกับที่ผมบอกตอนแรกครับวันนี้วันเสาร์ ออกไปเดินเล่นบ้างคิดเรื่องงานก็ได้นะครับคิดคือบางทีเราถ้าเราบอกเอ้ยคุณหยุดคิดเรื่องงานเนี่ยผมว่ามัน impossible สำหรับคนทำงาน คิดเรื่องงานก็ได้แต่เปลี่ยนสถานที่แล้วลองลองคิดในมุมอื่น หรือลอง คิดในมุมสบายๆหายใจโล่งๆกินกาแฟกินชา หรือถ้าคุณทำได้จริงๆหยุดคิดเรื่องงานได้ไหมคิดในเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ก็จะเป็นวันเสาร์ที่พิเศษนะครับแล้ววันหยุดเนี่ย คุณจะสามารถทำเรื่องง่ายๆสบายๆ ให้มีประสิทธิภาพได้นะครับและอย่าลืมถ้าคุณอยากดูแลสุขภาพง่ายๆในวันสบายๆ โดยที่คุณจะไม่ได้ขาดการดูแลสุขภาพเลยกินตัวนี้ Wake a Day วันนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อหนึ่งแถมสองยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่ถ้าคุณต้องการ หาวิธีง่ายดูแลสุขภาพได้สะดวกครบจบถ้วนไม่ต้องไปกินผักที่เป็นตะกร้าหรือกะละมังไม่ต้องไปซื้อโปรไบโอติกมากินร่วมไม่ต้องไปหาเบอร์รี่มากินเพื่อ boost antioxidant ไม่ต้องกินวิตามินเสริมเข้มข้นมากนักตัวนี้ใช่ของคุณครับและวันนี้ซื้อหนึ่งแถมสองเท่ากับมูลค่าสินค้า สามพัน บาทคุณจ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนี้สวัสดีครับอย่าลืมไปพักผ่อนกันบ้างนะครับ